ผมว่าการปลดชินแทยงออกจากตำแหน่งกุนซืออินโดนีเซียเองถือว่าเป็นการปลดที่โหดมากๆสำหรับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลอินโดนีเซียเพราะล่าสุดเองเขาปลดออกจากตำแหน่งเพราะตกรอบแรกอาเซียนคัพสองพันยี่สิบสี่ทั้งที่ว่าใช้นักเตะในเกรดที่เป็นชุด B ชุด C ด้วยนักเตะส่วนใหญ่ก็เป็นนักเตะที่ไม่ได้ติดทีมมาอยู่แล้วในช่วงคัดบอลโลกที่เข้าไปสู่ในรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายได้ในรอบตอนนี้ที่แข่งขันอยู่นะครับคือผลงานที่ผ่านมาเขาเด่นมากนะครับคุม ยู ยี่สิบสาม อินโดเนี่ยเกือบไปโอลิมปิกไปคุมชุดใหญ่ก็แน่นอนอ่ะเข้ารอบ สิบแปด ทีมคัดบอลโลกตอนนี้ก็เอาจริงก็ยังมีโอกาสกับการจะไปบอลโลกอยู่โดยซ้ำนะพูดตามหน้าเสือตามตารางคะแนนตามสถิติต่างๆอันดับโลกขยับมากอินโดแต่ก่อนหนึ่งร้อยหกสิบแปดตอนนี้ขึ้นมาทีเดียวเนี่ยเยอะมากๆเลย แน่นอนนะครับที่ผมบอกว่า คือมันโหดร้ายเพราะอะไรอินโดใช้นักเตะชุด B ชุด C ตรงนี้เนี่ยอายุนักเตะนะเฉลี่ยน้อยที่สุดในอาเซียนคัพครั้งนี้แค่ ยี่สิบจุดสามสาม ปีเท่านั้นนักเตะหลักๆที่ผมว่าเอามาจากชุดทางคาร์บอนโลกเนี่ยถ้าเราคุ้นหูกันก็คงจะมีแค่มาเซโนเฟอร์ดินานด์หรือว่าอาร์สนาวิมังกัวลัมซึ่งตอนหลังก็หลุดทีมในช่วงคัดบอลโลกไปแล้วอาร์สนาวิเองก็ติดทีมชุดนี้มาก็ไม่ใช่ตัวหลักของอินโดแบบเหมือนสมัยก่อนแม้ว่าแต่ก่อนเองจะเป็นกัปตันทีมก็ตามก็โหโหดร้ายครับโหดร้ายมากจริงๆคือก่อนนี้เองผมก็คิดว่าการ พยายามวิเคราะห์ผลงานของเอริกโทเฮียที่ได้มีการออกมาเปิดเผยกับสื่อก่อนนี้เองก็คิดว่าแค่อาจจะเป็นการเหมือนกับเรียกมาทำการบ้านเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตหรือเปล่าหรือว่าจัดการปัญหาต่างๆเพื่อพัฒนากันต่อไปแต่เนี้ยกลายเป็นปลดเลยก็ก็เดือดเดือดและโหดจริงๆเคเด็ดใหม่สื่ออินโดก็มีการรายงานออกมาว่าจะเล่นของแรงเลยครับเอาของแรงมาคือแพทริกไคเวิร์ดครับตำนาน ดาวยิงทีมชาติเนเธอร์แลนด์ซึ่งโอ้โหมันก็มาจูนลงล็อกกับพวกนักเตะลูกครึ่งลูกเสี้ยวดัชกันได้แบบสบายๆการพูดภาษาต่างๆบางทีคนบ้านเดียวกันเนาะมันแค่มองตาก็รู้ใจผมว่าแบบนั้นแน่นอนนะครับอีกคนหนึ่งที่เป็นแคนดิเดตก็คือโจวานี่ฟานบองฮอสนะครับอดีตเตะดัชอีกหนึ่งคนที่มีสายเลือดอินโดนีเซียจากฝั่งของคุณแม่ครอบครัวคุณแม่เขานั่นแหละคือสิ่งที่อินโดเดินมาเต็มสูบก็คือการใช้ทั้งโค้ชทั้งทีมงานนักเตะที่เป็นพวกลูกครึ่งดัชอินโดหมดเลยฉะนั้นนี่จะเป็นสูตรต่อไปอินโดตัดสินใจแล้วผมว่าการปลดครั้งนี้ของทางอินโดนีเซียเอง คงใช้โอกาสที่เหมาะสมด้วยถ้ามีตัวเลือกที่เขาว่าดีกว่าและแนวทางให้มันสอดคล้องไปคิดว่าดีกว่าเดิมก็เลยใช้ไหนๆนักเตะก็ดัชแล้วใช่ไหม โค้ชทีมงานก็ดัชได้เลยก็คงคิดแบบนี้ด้วยนะครับผมแน่นอนฝั่งไทยเองก็เริ่มมีดราม่าเพราะว่าเราไม่ได้แชมป์อาเซียนคัพก็เอ้ยกระแสบางส่วนแฟนบอลบางส่วนนะอย่างว่าบางส่วนในโซเชียลก็บอกเอ้ยปลดได้เลยปลดไปเลยอิชิเอา แต่สำหรับผมนะคืออันเนี้ยมันยังไม่เกิดขึ้นหรอกสำหรับการปลดอิชิอิ ก็ยัง support อิชิอยู่สำหรับตัวผมเองตัวชี้วัดของเขาจริงๆก็คือพวกช่วง FIFA Day ในปีนี้กันต่อไปสำคัญที่สุดก็คือเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับถ้าอิชิอิไม่สามารถพาไทยเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่แหละอิชิอิถูกปลดแน่นอนสำหรับผมนะในมุมผมมีโอกาสถูกปลดสูงมากๆหรืออาจจะปลดแน่ถ้าไม่ได้ไปอ่ะถ้าตกรอบตรงเนี้ยนะฮะคืออันเนี้ยสำคัญเพราะ FIFA Day เนี่ยมันไม่มีการมา ใช้เป็นข้อเรียกว่าข้อแม้ใดๆได้แล้วเพราะว่าการเรียกเตะเองมันก็จะเต็มสูบลีกก็ต้องพักให้ไม่ได้เหมือนช่วงอาเซียนคัพที่มันก็มีลีกที่แข่งขันอยู่ด้วยนะครับอ่ะนี่แหละผมว่าก็ยังยัง support อิชิต่อไปแล้วก็คิดว่าน่าจะผลงานทำได้ดีเหมือนที่ผ่านๆมาไม่นับช่วง FIFA Day ปีที่ผ่านมาที่เสมอเลบานอนกับลาวนะครับเพราะอันเนี้ยนักเตะไม่ใช่ตัวเต็มก็ ใจผมนะยังอยากให้อิชิทำต่อไปและเชื่อว่ามาดามแป้งก็ยังไม่ปลดอิชิอย่างแน่นอนครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ